โจทย์ของครูคืออะไรครับ ต้องการ กลึงชิ้นงานเนี้ยครั้งก่อนครูให้ให้ให้โจทย์พวกเราคือ กลึงปอกโดยใช้ จี ศูนย์ หนึ่ง อย่างเดียว แต่วันนี้สิ่งที่ครูมาเวลาเราพวกเรากลึงงานจริงๆมันต้องมี มันมีมันมีกลึงส่วนโค้งด้วย แต่เมนวลกลึงได้ไหมส่วนโค้ง กลึงได้ไหมครับ มันต้องใช้วิชาเยอะใช้วิชาตะไบใช่ไหม ใช่ไหมตะไบโค้ง แต่การกลึงโค้ง ของเครื่องกลึงเราต้องรับมีดโค้งถึงจะกลึงโค้งได้ใช่ไหม แต่แต่ ซี เอ็น ซี มันช่วยคือมันมีโปรแกรมบอกแล้วคำสั่งของมันคือ ตัวอักษรตัวเลข นะครับ สอนไปแล้ววันนั้นนะจ๊ะว่ามันเดินตรงคือ จี ศูนย์ หนึ่ง คำว่า จี ศูนย์ หนึ่ง เดินตรง แต่ต้องกำหนดความเร็ว F ใช่ปะ ความ F คือรอบต่อ รอบต่ออะไรครับ มิลลิเมตรต่อ รอบ นะครับเพราะมันมันเดินแบบมันหมุนนะนะครับ เพราะนั้น มันมีเห็นไหมครับตัวนี้นี่นี่ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนโค้งตัวนี้ ถ้ามีดมีดอยู่ฝั่งนี้นะครับมีดหัวอยู่ฝั่งนี้นะ มีดอยู่ฝั่งนี้นะ มีดจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวโอ เค มีดจะอยู่ฝั่งนี้ นะจุดนี้มีดนะครับ จุด R ทำให้เล็กหน่อย อันนี้ดู ตอนนี้สภาพจากมีดตรงนี้ไม่ไม่ไม่เอานะตรงนี้มีดไม่เอาตอนนี้โจทย์ก็คือกลึงงานตามแบบครั้งก่อนให้ step ไปได้แหละแต่ว่าคนละขนาดเท่านั้นเอง นะครับ วันนี้ทำเสร็จอัดวิดีโอส่งมาให้ครูในโน้ตจบนะครับสิ้นสุดคืองานเผาตันนะครับเอาสองร้อยห้านี่เป็นสองร้อยนะเป็นสองร้อยนะครับ ความยาวไว้ได้ขนาดไม่ต้องปาดหน้าเรียบแต่ครูสั่งให้ปาดหน้าหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบางทีผิวตัดบางทีมันเป็นผิวขรุขระให้ปาดหน้านะครับโดยปกติเวลาทำงานในเครื่องเราต้องปาดหน้าก่อนถูกต้องไหมครับเพื่อเซตศูนย์เพื่อเซตศูนย์ตำแหน่ง Z เพื่อเซตศูนย์ตำแหน่ง Z ตัวนี้ตำแหน่งศูนย์ของ work ครูให้อยู่ตรงนี้พอดีครับตรงนี้สัมผัสนี้พอดีครับตรงนี้ ตรงนี้ของ work นะ W นะโอเคนะครับของ W ตัวนี้ของ R นะครับ เพื่อขนาดไว้ ศูนย์จุดห้า นี่คือแกน U ส่วน เผื่อบ่าไว้เก็บบ่าคือตัวเนี้ยในในในแกน Z อ่ะหนึ่งมิลเมื่อกี้หกใช่ไหม เขียนนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมด้วย ซี เอ็น ซี เราจะต้องรู้จุดทุกจุด ที่ toolpath หรือ หรือลายเส้นที่มีดมันวิ่งอ่ะแล้วมันหยุดแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนการเคลื่อนที่ทุกจุดเนี่ยเราจะต้องรู้ เราจะต้องรู้ทุกจุดนะครับอ่ะดู สมมุติว่าครูตอนนี้ครูจะให้ปาดหน้านะครับตรงนี้ก่อนนะครับ จุดเนี้ย จุดแรกคุณสมมติสมมตินะตัวนี้เป็น P ศูนย์เพราะนั้น P ศูนย์ได้เลยครับ X ศูนย์ Z ศูนย์อ่ะทีนี้มันเคลื่อนที่จากเคลื่อนที่ปาดหน้าปื๊ด มันหยุด หยุดจุดที่โค้งรัศมีเห็นไหมครับมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จุดนี้สมมติตรงนี้เป็น พี หนึ่ง พี หนึ่ง อะไรครับ X X อะไรครับ ตอนนี้การเขียนโปรแกรมตำแหน่งจุดต่างๆมันคิดจาก diameter ไม่ได้คิดของครึ่งวงกลมหรือรัศมีเพราะฉะนั้นตอนนี้ ขนาดความโตของงาน step แรกที่จะกลึงคือความโต diameter แปดสิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้รัศมีคือ สิบเพราะฉะนั้นแปดสิบลบสิบก็เหลือเจ็ดสิบนั้น x มันจะมาอยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบต้องจุดด้วยนะ z เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งดูละ Z ยังไม่เปลี่ยนคือ Z ศูนย์ ต่อไปครับ มันเคลื่อนที่โค้ง มาอยู่ที่ตรงนี้ ถูกต้องไหม ตรงนี้สมมติว่า พี สาม ไอ้ พี สอง พี สอง พี สอง x อะไรครับ x เท่าไหร่ x คือแปดสิบมันมาเดินถึงจุดที่แปดสิบแล้ว x แปดสิบครับ แปดสิบ z เท่าไหร่ครับ z มันกินลึกไปเท่ากับรัศมีถูกต้องไหมครับ z ลบแล้วลบ สิบ ต่อไปครับมันเดินต่อครับเดินต่อปุ๊บ มาหยุดในตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เท่าไหร่ครับ พี สาม x เท่าไหร่ แปดสิบ z ลบนู่นครับนี่เลยห้าสิบ เอาเดินต่อ ใช่ไหม มันปาด ปาดหน้า ตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งนี้ เป็น P สี่ X อะไร หนึ่งร้อย Z ห้าสิบเหมือนเดิมถูกต้องไหม ต่อไปครับมันมานี้ มานี้ก็คือจุดนี้ หยุด จุดนี้เป็น P ห้า X X อะไร หนึ่งร้อย Z ลบ ลบ เก้าสิบ มาจากไหนครับนี่ นี่นี่นี่ หนึ่งร้อยรัศมีคือ R สิบ ลบสิบก็เหลือเก้าสิบต่อไปครับมันเคลื่อนที่โค้งอย่างนี้โค้งเอาโค้งนะโค้ง โค้งก็มาอยู่จุดนี้ ตรงนี้เป็น P หก โอเคไหมครับ P หกก็คือ X X อะไร หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ ใช่ไหมครับ เพราะมันบวกจากหนึ่งร้อยบวกเป็น สิบเท่ากับหนึ่งร้อยสิบ Z คงเดิมไหม ลบ เอ้ย Z เพิ่มดิ จากเก้าสิบเป็น Z เท่าไหร่ครับ ลบหนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับที่มันรัศมีตัวนี้เราต้องใส่ R ด้วยคือ G ศูนย์ หนึ่ง ปกติเดี๋ยวให้ดูนะครับเอาต่อไปครับมันเดินมานี่อีกเดินเดินเดินจากนี้มานี่ เดินตรงจากนี้ไปถึงจุดนี้ จุดนี้เท่าไหร่ครับ P เจ็ด เอาไว้เสร็จเลย P เจ็ด เท่าไหร่ครับ Z เท่าไหร่ เอาสี่สิบห้าองศาคือเท่ากันฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่ากัน แสดงว่า P เจ็ด Z Z ความโตหนึ่งร้อยหกสิบ ลบเท่าไหร่ครับสิบเป็นร้อยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ X เท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่ Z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  เท่าไหร่ครับ Z เท่าเดิมคือ หนึ่งร้อย โอเคครับเดินมานี่อีกเดินเอียงอย่างนี้เดินเอียง จุดนี้ โอเคไหมครับเดินเอียงจุดนี้ มองเห็นไหมเราให้ขยายหน่อย จุดเนี้ย P แปดโอเคเป็น P แปดนะ P แปด X เท่าไหร่ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่นี่ครับนี่ นี่เห็นไหมครับ เอ้ยตัวนี้ไม่ใช่ x หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ตัวนี้ ตัวนี้ x หนึ่งร้อยใช่ไหม ตัวนี้ x หนึ่งร้อยครับตัวนี้ x หนึ่งร้อย ตัวนี้นะเปลี่ยนนะตัวนี้นะ x หนึ่งร้อยนะไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยสิบนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ ตัวนี้ P แปด x ตัวนี้ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ Z เท่าไหร่ครับ Z เอ้ยถูกแล้ว x หนึ่งหนึ่งศูนย์ถูกแล้ว หลง Z กับ x หนึ่งหนึ่งศูนย์โอเคครับตัวนี้ x x หนึ่งร้อย หกสิบ หกสิบครับตัวนี้ร้อยหกสิบ นี่ความตัวนี้ ความตัวนี้ โอเค Z Z อะไร Z หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ พอนี้มันเดิน นี่เลยครับเดินตรงปาดหน้าเนี่ยตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้สมมติเป็น P เก้า x เท่าไหร่ครับ x เหมือนเดิมคือร้อย หกสิบ Z ลบ ร้อยห้าสิบ ต่อไปครับมาตรงนี้ หรืออาจจะยาวมาเลยพอปาดได้แล้วจบเลยเราไม่ต้องกลึงปอก นะครับผิวสองร้อยตัวนี้คือผิวผิวดิบ ผิวดิบของชิ้นงานไม่ต้องปอกนะครับปอกแค่นี้ แสดงว่าเราเดินได้เลยครับตัวนี้เป็นจุด พี สิบ พี สิบ x เท่าไหร่ครับ สองร้อยก็เอาสัก อันนี้ก็สองร้อย สองร้อยพอดีก็เดี๋ยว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 ค่อย คือเอาพอยต์มันก่อนนะครับสองร้อย เดี๋ยวเวลาสั่งค่อยสั่งให้มันเคลื่อนเคลื่อนที่มันเหนือคือสองร้อยสิบ สองร้อยห้าแล้วแต่นะครับ x อะไรครับ Z เท่าไหร่ Z เท่าเดิมคือร้อย ห้าสิบ พวกนี้เราเขียนแบบแล้วลงในสมุดแล้วไปเขียนโปรแกรมการเขียนโปรแกรม ดูนะครับการเขียนโปรแกรม เราเปิดโปรแกรมมานะครับ เปิดโปรแกรมมาเนี้ยนะครับเราไปเรียกโปรแกรมเก่า เรียกโปรแกรมเก่ามา เพราะมืออาชีพอะไรเขาเขียนเขาไม่เขียนโปรแกรมถ้าเป็นลักษณะเดียวกันเรามาเปลี่ยนไหนครับเรามาเปลี่ยนจุด start point วันก่อนเรา start point ที่ร้อยสองแต่วันนี้เรา start point จุดไหนครับ คนละจุดใช่ไหม วันก่อนมันจุด start point คนละจุดกัน นี่เพราะเพราะอะไรครับเพราะสต็อกมันคนละ สต็อกมันคนละ คนละความโตกันวันก่อนสต็อกเท่าไหร่ อ่าโอเค วันนี้ วันนี้นะครับ เวลาพวกเรา เราทำเราทำไงครับ เราไปเปิดโปรแกรมเก่า แล้วไปแก้ไขที่โปรแกรมเก่า และเวลาบันทึกเปลี่ยนชื่อมันนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับเวลาเราบันทึกสมมติว่าเราบันทึกเนี่ย เราบันทึกปั๊บ อ่าสมมติเรื่องกูบันทึกเดี๋ยวกูเปิดนะครับวันก่อนกูบันทึกวันที่เจ็ด แล้วกูมาแก้ไขเป็นวันที่สิบสี่เมื่อวาน เปลี่ยนเป็นตัวเลขกูเขียนเป็นวันที่แล้วกูเปิด นะครับ พอเราเปลี่ยนปั๊บอันดับแรกเราทำอะไรครับเราไปเปลี่ยนสต็อกมัน นะครับสต็อกมันเอาเปลี่ยนเลยครับสต็อกเปิดโปรแกรมเลยครับ เราเปิดโปรแกรมเก่าของสัปดาห์ที่แล้ว คงไม่มีปัญหาเรื่องการจัดเก็บใช่ไหม เอาเปิดเลยครับทุกคนจะต้องส่ง เปิดยังครับ เอาเปิดโปรแกรมครับแล้วไปที่สต็อก เราจะดู แล้วความโตคือ D D เนี่ย สองร้อย ส่วน L L ทั้งหมด นะครับ คือดูครับถ้า L ถ้า L เกิน ถ้า L เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้า L สองร้อย มันจะมีมีอะไรครับ มียันศูนย์เพราะฉะนั้นเราตั้งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบพอ เพราะงานที่นี้เราต้องการ ปาดหน้าเก็บผิวดิบหน่อยหนึ่ง แต่เกิดที่ถ้ามียันศูนย์เราปาดหน้าได้ไหม ไม่ได้ เราตั้งแต่นี้ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบทีนี้สิบสองเนี่ยมันถูกล็อกสเปค เพราะอะไรครับเพราะเมื่อตั้งความโตของชิ้นงาน หัวจับมันจะปรับ มันจะปรับสีจับมันจะปรับปรับอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวดูนะครับถ้าคุณลด ถ้าคุณลดความโตเดี๋ยวดูหัวจับนะครับหัวจับนี้นี่หัวจับนี้ เดี๋ยวดูนะครับ คุณลดนะครับ เห็นไหม หัวจับมันจะเปลี่ยน นึกภาพออกไหมถ้าเรานึกภาพเคยกึ่งอะ หัวจับสี่จับมันจะมีฟันหนึ่งชุดแต่สามารถปรับทิศทางได้ แต่เครื่องเมนวลถ้าเป็นสามจับสามจับมันจะมีฟันสองชุด ชุดใดชุดหนึ่งไม่ไม่สามารถปรับทิศทางได้นะครับ แต่สี่จับมันปรับมันจะมีชุดเดียวจะเอาไว้เครื่องกลึงจะมีสี่จับจะมีฟันชุดเดียวมันสามารถที่จะ ปรับทิศทางของฟันได้แต่สามจับมันมีสองชุด เพราะสามจับมันใช้เกลียว ร่วมกัน แต่สี่จับมันใช้เกลียวตัวใดตัวหนึ่ง เคยถอดไหมเคยดูไหม นะครับโอเคครับตั้งเหมือนเดิมครับตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็อันนี้สองร้อย เพราะฉะนั้นสองร้อยมันถูกล็อก สิบสองมิลเนี่ยโดยอัตโนมัติเพราะมันไม่สามารถจับลึกได้แล้ว เพราะมันถูกกั้นด้วย step ของหัวจับ แสดงว่ามันปลอดภัยแล้วครับโอเคทีนี้มาตั้ง tool tool เรามีอยู่แล้วใช่ไหม ดึงถ้าไม่มีก็ดึงเข้ามา เสร็จแล้วมาเขียนโปรแกรม นะครับมาเขียนโปรแกรม ทีนี้ดู นะครับสิ่งที่ครูต้องการให้เราทำอย่างนี้ครับ ดูครับ เราดูทิศทางมองนะผมมองก่อน อ่านี่ ดูครับ เธอดู นี่การกินงาน เดี๋ยวให้ดูมุมมองที่หนึ่งดีกว่าจะได้เห็น นะครับ เลยครับเดี๋ยวครูปรับ โอเค เธอดูครับ สิ่งที่พวกเราเขียนกินสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ย สีเขียวคือ ที่เราเขียนป้อนกินละ สามมิลเมื่อกี้ นะครับ สีเขียวคือกินลึกสามมิล นะครับ ส่วนสีม่วงที่เป็น toolpath toolpath สีม่วงเนี้ยอยากรู้อะไรให้เรากดตัวนี้นะครับกดตัวนี้กดตัวนี้ สีม่วงคือยกแล้วมันกินงานนี่มันกินอย่างนี้ จุดนี้คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเราจุดเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ของครูจุดเริ่มต้นตรงไหนครับ ความโตของชิ้นงานสองร้อยครูเริ่มต้นที่จุด x สองร้อยเลย แต่สังเกต z ครับ z ครูยังบวก แสดงว่ามันเหนืออยู่ชิ้นงานมันปลอดภัยแน่นอน เธออย่าลอกเดี๋ยวครูเปลี่ยนแบบ กินกี่รอบก็แล้วแต่ไม่รู้ตอนที่เรากินเราใส่ feed นะครับอยากรู้ให้เร็วก็เปลี่ยน feed ตอนนี้ครู feed ของครูจุดเจ็ดห้าอยากให้ไปเดินเร็ว อาจจะเป็นหนึ่ง หรือสิบถ้าสิบปุ๊บเลยตัวเนี้ยลองดูครับ แต่ด้วยความเป็นจริงเราต้องกินทีละนิด เนี่ยมันเริ่มคำนวณแล้วจุดจุดมันเริ่มคำนวณแล้วครับ ตอนนี้มันเริ่มคำนวณแล้ว ว่าเท่าไหร่ เริ่มคำนวณแล้ว เห็นไหมครับ มันจะกินและความฉลาดของโปรแกรมด้วยตัวเลขที่บอกว่าเป็นโปรแกรม เอ็น ซี ใช้เป็นใช้สเป็นตัวเลข มันจะคำนวณ ตอนนี้มันกิน ยู หนึ่ง นะครับ U ที่หนึ่ง ยก R R คือหนึ่งมิล นะครับ และทุกครั้งที่มันกินมันจะเผื่อ ในแนวแกน x คือ U ตัวที่สอง ศูนย์จุดหก และแกน W คือแกน Z ทุกจุดในแนวเนี้ยแกน Z เนี่ยจุดหนึ่งทุกจุด เพื่อเอาไว้เก็บละเอียดครั้งสุดท้าย มันคำนวณเอง เราเขียนไปเลยครับคำนวณเอง แต่สิ่งที่เราเขียนโปรแกรมเราจะต้องรู้ทุกจุดที่กำลังเขียนเมื่อกี้เขียน พี ศูนย์ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ พลาดสักจุด ผิดเลย เราเขียนจุดที่การกลึงสำเร็จนะครับเราจะดูนะครับดูทีละขั้นตอนตอนนี้งานกำลังเริ่มกลึงแล้ว มันอาจจะมองไม่เห็นน้ำ ถ้าอยากให้เห็นน้ำก็ นี่ครับ นี่ครับ หลายมุมมองเนี่ย เธอไม่ต้องตกใจครับว่าน้ำมันไม่ลงลงจุด ปรับได้ไหม ให้รู้ว่าน้ำมันไหล มีเศษ จริงรายละเอียดเนี่ยครับมันจะแจ้งเนี่ยถ้าเรามุมมองเนี่ย จี เจ็ดหนึ่ง มันจะกำลังทำงานอยู่บรรทัดที่ เอ็น หนึ่งร้อย จนถึง เอ็น สองร้อย เผื่อทุกจุดที่อยู่จุดห้าของจุดห้านะ แล้วก็ W คือในแกน Z ด้วยความเร็ว มิลลิเมตร จุดเจ็ดห้านะ โดยสั่งให้มันเปิดน้ำหล่อเย็นด้วย เอ็ม ศูนย์แปด คือเปิดน้ำหล่อเย็นใช่ไหม มันทำงานเนี้ย มันทำงานจนกว่าได้ขนาด อันนี้กูสั่งบาทหน้า ถ้าไม่สั่งบาทหน้ามันจะ เอาที่เริ่มครั้งสุดท้ายที่เริ่มกินแล้วเดี๋ยวครูสั่งกลับก่อน กลับตำแหน่ง เดี๋ยวมันจะไปกิน ตอนนี้ มันจะปาดหน้าแล้ว มันจะกึงกินโค้งปึ๊บนี่คือเก็บที่เหลือไว้ แต่สุดท้ายมันจะเก็บให้เองอะถูกไหมที่มันเกิดไหม ตรงนั้นโค้งใน ตรงนั้นเป็น chamfer แล้วก็ตรง แล้วก็ปาดหน้า กลับบ้าน กลับผม สิ้นสุด ในงานแล้วเห็นไหมครับในงานแล้ว อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ได้งานแล้วหมุนได้นะครับขยายได้ ทำให้เสร็จแล้ว จับหน้าจอ ออกมาได้ได้ไหมครับคิดว่าได้ไหม ได้ไหมครับค่อยๆทำ วันนี้ครูให้ปรึกษากันก่อนเด็กข้างหน้าตัวใครตัวมัน วันนี้ครูบอก แต่วันนี้ที่เพิ่มเติมคืออะไรครับ R ทีนี้การเขียน R การเขียน R เนี่ย G ศูนย์สอง เนี่ยมันต้องใส่ R ด้วยตำแหน่งตำแหน่งก็เพิ่ม R ส่วน F ไม่ต้องเปลี่ยนครับมันจะทำงาน F ตัวแรก ถ้าเขียนรัศมีคือมี G ศูนย์สอง กับ G ศูนย์สาม G ศูนย์สอง คือหมุนตามเข็ม นะครับ โอเค ลงมือทำแล้วส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มโจทย์ในไลน์เป็นไลน์บุคคล เชิญครับ ทำเลยครับ ถ้าไม่เสร็จ หลังกิจกรรมเดี๋ยวเข้ามาอีก อ่ะ เรียบร้อยครับ ตั้งใจเขียน ดูจุดนี้ต่างๆก่อนให้มั่นใจแล้วไปใส่ นะครับ เราลอก ลอกเพื่อได้งานส่ง ถามว่าตัวเองได้อะไรบ้าง ครูสอนให้พวกเรารู้ที่ไปที่มาแล้วก็แต่ละบรรทัด แต่ละบรรทัดในการเขียนต้องอธิบายในสมุด ถ่ายรูปส่งเป็นรูปมาด้วย ว่าบรรทัดที่หนึ่งความหมายมันคืออะไร โอเคไหมครับไม่ใช่ส่งเฉพาะตัวนี้ส่งมานะครับ ต้องอธิบายได้ว่าตัวนั้นมันคืออะไรมันสั่งงานทำอะไร โอเค นะคิดว่าน่าจะ ทำได้เพราะครั้งก่อน ให้โลกของครูวันนี้ให้ทำเองบอกจุดไปแล้ว นะครับ นี่แบบอยู่นี่ นะครับ แบบอยู่นี่ เดี๋ยวลอกแบบนี้ไป แล้วลงมือเขียน พอครั้งที่แล้วให้ เขียนธรรมดาแต่วันนี้เพิ่ม โค้งซ้ายโค้งขวานั่นเองตัวนี้โค้งอะไรครับตัวนี้เอาดูดูดูแบบก่อน ตัวเนี้ย หมุนโค้งเลยครับหมุนเดินเดินมันมีตัวนี้มันมีเพิ่มขึ้นมาคือ G เดินโค้งไง เธอว่าโค้งจุดแรก ถ้า มีดมีดกึ่งอยู่ฝั่งนี้มันเดินตามหรือทวน มีดเดินตามหรือทวน นึกถึงเข็มนาฬิกา เข็มเดินตามหรือทวนครับนะเดินเนี่ย จุดนี้ปึ๊บแล้วมันเดินเนี่ย ตามหรือทวน ถ้าคือพลาดพลาดเลยนะครับ แต่ที่มันกินข้างนอกมันกินข้างในนะ งานเสียเลยนะ แต่ที่มันกินอย่างนี้มันกินข้างในนะ กินลึกเว้าข้างใน อย่างนี้ทวนหรือตาม ถ้าตามใช้จีอะไร ตามใช้จีอะไรครับ จี ศูนย์สอง ตำแหน่ง x y ที่หยุด แล้วตัวหลังจากเอ้ย x z หลังจาก x z ต้องใส่ว่ามันเดินในรัศมีเท่าไหร่ r r เท่าไหร่ครับ r สิบจุด E O B Enter และมันเดินตรงก็ G ศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับตัวนี้ เดินโค้งด้วย โค้งอะไรครับ ตามหรือทวน ใช่ไหม ตามหรือทวน ทวน ทวนใช้อะไรครับ G ศูนย์สาม เหมือนเดิมหาจุดที่มันจบแล้วต้องใส่ R ด้วย R คือรัศมี ในตัวนี้ ตัวนี้มันตำแหน่งที่เปลี่ยนคือทั้ง X และ Z มันเป็นการกึ่ง taper X และ Z ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาคือการกลึง taper การกลึงโค้ง มันเพิ่มขึ้นมา G ศูนย์สอง G ศูนย์สาม ทุกอย่างเหมือนเดิม อ่ะ ลอกแบบนี้ไป นะครับ แล้วลงในสมุดแล้วเขียนทีละจุดแล้วอธิบายนะครับโอเคนะ โชคดีครับเดี๋ยวส่งครูให้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงเสร็จนะครับ